มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาร้อง
ครับ
เขาบอกว่าถูกแฟนเก่า แอบขโมยรถที่เธอเพิ่งซื้อมาได้แค่ห้าเดือนไป ทีนี้เธอไปแจ้งความกับตำรวจ ปรากฏตำรวจไม่กล้ายุ่งนะคะ เพราะว่าพ่อของแฟนเก่าเนี่ยรู้จักกับตำรวจค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
มีเป็นภาพกล้องวงจรปิด ผู้ชายคนนี้คือแฟนเก่าของเธอนะคะ ย่องเข้ามาแล้วก็ขโมยรถ เธอเพิ่งถอยรถคันนี้ออกมาได้ห้าเดือนเท่านั้นเอง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำงานเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
ครับ
ผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าใช้กุญแจสำรอง
โอ้ มิน่าหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ามา
มาถึงก็ง่ายเลยอะ
มาเอาไปได้ยังไง เขามีกุญแจสำรอง
เออ เดินมาถึงไขรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ เพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์เดียวกันเห็นก็เลยโทรไปบอกเธอ เธอก็รีบลงไปดู ปรากฏพอลงไปดูเนี่ยเออรถหายไปแล้วจริงๆด้วย ก็เลยโทรไปแจ้งที่สภ.คูคต เธอก็โทรไปหาพ่อของแฟนเก่าด้วย แล้วก็ถามว่าตกลงเนี่ยแฟนเก่าหายไปไหนไปอยู่ที่ไหน ปรากฏโดนถูกขู่ค่ะ บอกว่าอย่าแจ้งความนะ แจ้งความยังไงก็ไม่กลัว เพราะว่ารู้จักกับตำรวจด้วย หลังจากนั้นตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่ว่าเธอบอกตำรวจดูแปลกๆอะไม่กล้ายุ่งด้วย เพราะว่าเหมือนรู้จักกับพ่อของแฟนเก่าจริงๆ แป๊บเดียวเท่านั้นพ่อแฟนเก่าขับรถมามาคุยกับตำรวจ แล้วตำรวจก็กลับไปเลยค่ะ
ก็คือแฟนเก่าหนูแอบมาเอารถไปอะค่ะพี่ แล้วคราวนี้ติดต่อไม่ได้เลย แล้วเขาก็ขู่จะทำร้ายพ่อหนูที่บ้านด้วยขู่หนูด้วยแบบหนูไม่รู้จะเอารถคืนยังไงอะค่ะพี่
รถไปแล้วค่ะ
ครับ
เธอเนี่ยเลิกกับแฟน สาม วันนะคะ เพิ่งเลิกกันได้แค่
ครับ
สาม วัน ก่อนหน้านี้เธอเล่าให้ฟังว่ามีปัญหามีความขัดแย้งกันก็คือตัวเธอกับแฟนเก่าเนี่ยหุ้นเงินกัน แล้วก็เล่นแชร์ไป สี่หมื่น แต่ทีนี้เจ้ามือแชร์เนี่ยหนีไป แฟนเก่าบอกว่าจะรับผิดชอบให้ แต่ว่าไม่ยอมนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอให้เงินไป เก้าหมื่น แล้วแล้วก็พอไม่ได้เงินแฟนเก่าก็บอกว่าให้เอารถให้เอาโทรศัพท์มือถือไปให้ เดี๋ยวจะเอาไปขายแต่เธอไม่ยอมค่ะ
ครับ
แฟนเก่าก็มีการขู่จะทำร้ายทั้งตัวเธอกับพ่อเธอด้วย สุดท้ายแล้วเธอบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็จะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คูคตนะคะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้